สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามนะครับ โจทย์กำหนดให้ x y z และ k เป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับ สองกำลัง x เท่ากับหนึ่งบวก k สองกำลัง y เท่ากับสองกำลัง x บวกสอง และ สองกำลัง z เท่ากับ สองกำลัง y บวกสี่ ถ้า x y z เป็นลำดับเลขคณิตแล้ว x บวก y บวก z เท่ากับเท่าใดนะครับ ข้อนี้ให้สมการนี้มานะครับสามสมการ แล้วก็บอกความสัมพันธ์ว่า x y z เป็นลำดับเลขคณิต ดูจากข้อมูลแล้วพี่แบงค์ว่าน่าจะทำได้ไม่ยากนะครับ ก็ x y z เป็นลำดับเลขคณิต เราก็รู้ว่าปกติระยะห่างของตัวนี้คือบวกไปทีละ d dog ถูกปะครับ แบงค์ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นตัวนี้คือ x x บวก d แล้วตัวนี้ก็คือ x บวก สอง ดี หลังจากนั้นพี่แบงค์เอาลงมาแทนค่าทีละสมการเท่าที่แทนได้นะครับ ตัวนี้คือ สองกำลัง x เท่ากับหนึ่งบวก k จากสมการที่หนึ่งเนาะ จากสมการที่สองเรารู้ว่าตัวนี้คือ สองกำลัง x บวก d dog เท่ากับ สองกำลัง x บวกสอง ถ้าจัดรูปซะหน่อย ตัวนี้ก็คือ สองกำลัง x คูณ สองกำลัง d เท่ากับ สองกำลัง x บวกสอง เป็นสมการที่สอง สมการที่สามเนี่ย ถ้าเอา x บวก d กับ x บวก สอง ดี ลงไปแทนค่านะครับ ตัวนี้ก็คือกลายเป็น สองกำลัง x บวก สอง ดี สองกำลัง x บวก d แล้วก็บวกด้วยสี่ ถ้าแยกออกมา มันคือ สองกำลัง x คูณ สองกำลัง สอง ดี เท่ากับ สองกำลัง x คูณ สองกำลัง d แล้วบวกด้วยสี่ หลังจากนั้นพี่แบงค์รู้ว่า สองกำลัง x มันคือหนึ่งบวก k อะครับผม ก็เอาตัวสมการที่หนึ่งลงไปแทนค่านะครับ ในสมการที่สอง ก็เลยกลายเป็นหนึ่งบวก k นะครับ คูณ สองกำลัง d เท่ากับหนึ่งบวก k บวกสอง เพียงหาเป็น สองกำลัง d เนาะ สองกำลัง d ก็เลยกลายเป็น k บวกสามส่วนด้วย k บวกหนึ่ง แล้วถ้าพี่แบงค์เก็บตัวนี้เป็นสมการที่สี่ เอาสมการที่หนึ่งลงไปแทนค่าในสมการที่สามอีกเพื่อให้ สองกำลัง x หายไป มันก็เลยกลายเป็นหนึ่งบวก k คูณ สองกำลัง สอง ดี มีค่าเท่ากับหนึ่งบวก k คูณ สองกำลัง d แล้วก็บวกด้วยสี่นะครับ คราวนี้จากสมการที่สี่เนี่ย พี่แบงค์เอาสมการที่สี่ลงมาแทนค่าที่ สองกำลัง d ได้ เราเราเข้าใจอยู่แล้วนะครับว่าตัวนี้มันคือ สองกำลัง d แล้วก็กำลังสอง ถูกไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าพี่แบงค์เอาตัวค่าหนึ่งบวก k เอ่อค่าสองกำลัง d ลงมาแทนค่านะครับ มันจะกลายเป็นอะไรเอ่ย ถ้าเก็บตัวนี้เป็นสมการที่ห้า เอาสมการที่สี่ลงมาแทนค่าสมการที่ห้า เพียงก็เลยรู้ว่ามันคือหนึ่งบวก k คูณกับ k บวกสามส่วนด้วย k บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ก็คือแทนค่าตัวนี้ แล้วก็มีค่าเท่ากับหนึ่งบวก k คูณกับ k บวกสามส่วนด้วย k บวกหนึ่ง แล้วทั้งหมดก็บวกด้วยสี่ แค่นี้ครับ k บวกหนึ่งตัด k บวกหนึ่งไป ฝั่งนี้เหลือ k บวกเจ็ด จริงๆตัวนี้มันมีหนึ่งบวก k แล้วก็ k บวกสามกำลังสองตัวเนี้ย แล้วก็ k บวกหนึ่งกำลังสองเพียงตัดตัวนี้ออกไปหนึ่งตัว มันก็เลยเหลือ k บวกสามกำลังสองส่วนด้วย k บวกหนึ่งนะครับ ก็แก้สมการธรรมดานะครับ ตัวนี้คูณกำลังสองออกมา ตัวนี้คูณไขว้ขึ้นมานะครับ ก็กลายเป็น k กำลังสอง บวก แปด k บวกเจ็ดนะครับ คูณไขว้ขึ้นมา k กำลังสองตัด k กำลังสองไป ตัวนี้ก็ได้ สอง k เท่ากับสอง เพราะฉะนั้นพี่แบงค์ก็เลยรู้ว่า k มีค่าเท่ากับหนึ่ง พอพี่แบงค์รู้ว่า k เป็นหนึ่งปั๊บ จริงๆตัวอื่นๆก็น่าจะรู้ได้ไม่ยากหมดแล้วครับ ถ้า k เป็นหนึ่งเนาะ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เอา จากสมการที่หนึ่งนะ เอา k มาแทนค่าในสมการที่หนึ่ง แทนก็เลยรู้ว่าสองกำลัง x มีค่าเท่ากับหนึ่งบวกหนึ่งนะครับเมื่อกี้ k ของเรามีค่าเป็นหนึ่งอยู่ แปลว่าสองกำลัง x เท่ากับสอง เพราะฉะนั้นในที่นี้ เราก็บอกได้เลยครับว่า x มีค่าเท่ากับหนึ่งถูกไหม ตอนนี้ก็ขาด d dog อีกทีนึง ถ้าอย่างนั้นพี่แบงค์เอามาแทนค่านะครับ เอาสองกำลัง x ที่เรารู้ว่าคือสองเนี่ยลงมาแทนค่าในสมการที่สอง เอาสองกำลัง x เท่ากับสองลงไปแทนค่าในสมการที่สอง ก็เลยกลายเป็นสองคูณสองกำลัง d เท่ากับสองบวกสอง แปลว่าตัวนี้คือสองกำลัง d แล้วก็ตัวนี้ได้สี่ส่วนสอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ d dog ของพี่แบงค์ก็ได้หนึ่งด้วยเช่นกัน ดังนั้นตัวนี้ก็คือหนึ่ง ตัวนี้ก็คือสอง และตัวนี้ก็คือสามป่ะครับ เราก็เลยรู้ว่าโจทย์ถามหาผลบวกของ x y z x บวก y บวก z ก็คือหนึ่งบวกสองบวกสาม ซึ่งก็เลยตอบเป็นหกนะครับ โอเค ก็ตัวนี้พี่แบงค์อธิบายโดยใช้วิธีนี้นะครับ อย่างจริงยังมีบางคนอาจจะมองเห็นเรื่องของว่า ถ้าเรามองให้มันเป็นเรื่องของสองกำลัง x นะครับ ถ้าอันนี้พี่แบงค์ให้มุมมองเพิ่มเติมเนาะ สองกำลัง x สองกำลัง y แล้วก็สองกำลัง z ตัวนี้คือสองกำลัง x แล้วก็สองกำลัง x บวก d dog สองกำลัง x บวกสอง d dog ถ้าลองมองเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ มันกลายเป็นลำดับเลขคณิตได้ด้วยนะครับ ถ้าหากบอกว่าชุดของตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เรามองว่าสองกำลัง d คือ r ตัวนี้ก็คือ r กำลังสอง สามารถนำข้อมูลตัวนี้ครับ ไปทำเทคนิคเพิ่มเติมได้นะครับ โอเค เพียงก็อธิบายโดยใช้วิธีลำดับธรรมดาทั่วๆไปก่อนละกันนะครับ โอเค